แต่โน่คนก็โดนกว่าพี่ยังน่ารักอะใจเย็นใจเย็นเพื่อน รับอะไรดีครับ ผมขอ
ครูครูรินกับครูม่อนค่ะ แต่หนูสอนในนารี
แพงๆนะครับ โอเคครับ
อ่ายูเคท่าทางนี้พี่โจมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ค่ะ ลูก ลูกตกบ่
ขอบใจนะ
เห็นพากันเขียนบทกันเอง
ดีแล้วได้ให้คิดเอง
ค่ะ
เขาเป็นชั้นที่สูงสุดของในช่วงไอ้ประถมต้นไง
ค่ะ
เขาจะเริ่มมีความคิดของเขาพอปสี่แล้วเขาเริ่ม
ไม่บ้าครับ เขาเป็นประธานนะครับ ใช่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 ครับน่าขอดูรูปหน่อยครับ
มีการเอาบทมาดู
เอาอะไร
บท เขาเขียนบททำ
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อโอ้จริงเหรอเพื่อน เออจริงดิ
จูเนียร์น่ะใครจะคิดว่าจูเนียร์กล้าแต่ก่อนน่ะอ่อนแอมาก
ค่ะ อืม
โยโย่ What's up bro
โตโน่โตโน่ดีๆ
เย้
มาไปนั่งชิดเล่นนารีทำไมเลื่อนมานี้ หมูหยอง เลื่อนมาอีก หมูหยองเลื่อนมาอีก เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาทางนี้ลูก
อ่าลุกขึ้นเข้าแถวกัน
หมูหยองเลื่อนมา เลื่อนมาอีกลูก
สั้นจริงๆฮะละคร
ละคร
สั้น
โยโย่สั้นโพด
ข้อคิดต้องมีข้อคิดด้วย
ก็ละครสั้นไงอ่าถูกแล้วสั้น
ข้อคิด
ก็เขาบอกแล้วว่าเรื่องสั้น หาใจแวบหนึ่งก็ไปแล้ว
สั้นไป
แบบนี้มันสั้นเกินเนาะอ่ะไม่เป็นไรค่ะอ่ามอบรางวัลเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวมีมีกล่าวมี
อ่า
มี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 ข้อคิดหรือเปล่าคะ
กล่าวด้วยไหนใครพูดได้
ใครกล่าวเดี๋ยวเพิ่งกล่าวมอบพวงมาลัยก่อนค่ะ
มีข้อคิด
เอามอบก่อนครับอ่ะ
มอบก่อนสำหรับคนแสดงและนักแสดงค่ะ
เดี๋ยวค่อยกล่าวมีข้อคิดครับ
นักแสดงต้องมอบให้ให้กำลังใจแก่นักแสดงค่ะ ต่อไปเป็นดาราในอนาคตค่ะอ่านี่นักแสดงนะ